สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 12 กรกฎาคม 2567 นะคะ ภาพที่เห็นตรงหน้าก็คือฝนตกนะคะ ฝนตกที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ตกประมาณตี 3:53 นาทีนะคะ ตกประมาณนั้นนะคะ นี่นะคะ เป็นช่วงระยะเวลาใกล้ที่เราจะลำเลียงถาดอาหารดันตกตรงนั้นนะคะ นี่ก็เป็นปกติธรรมดาของธรรมชาตินะ เราแพนเข้ามาอยู่ดูในโรงครัวกันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ฝนตกแรงมากภาวนาขอให้หยุดนะคะ ตอนนี้จุดผลไม้เสร็จเรียบร้อยนะคะ มีกระท้อนนะคะ อันนี้เป็นกระท้อนที่ว่ากระท้อนแช่อิ่มนะคะ กระท้อนแช่อิ่มนะคะ อันนี้จะเป็นชุดที่ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็เป็นจุดผลไม้ของแม่มนแต่ละจุดก็เริ่มเสร็จกันหมดแล้วนะคะ เราก็มาถ่ายทำให้ดูภาพโดยรวมสวัสดีค่ะ นี่นะคะสวัสดีค่ะแม่สาวนะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ มาจุดนี้สอบถามแม่วันหน่อยนะคะสวัสดีค่ะแม่วัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่วันนำเสนอเมนูอะไรคะของใครคะเนี่ย
สลัดผักของแม่ชีนุชค่ะ
อ๋อ นี่นะคะ สลัดผักของแม่ชีนุชนะคะ นี่นะคะ ก็ช่วยกันใหญ่เลยนะคะ ทั้งแตงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แม่อีกท่านหนึ่งนะคะ สวัสดีนะคะ อันนี้ก็เตรียมสลัดผักเช่นเดียวกันเนาะ นี่นะคะ อันนี้จุดสลัดผักนะคะ แล้วก็สลัดก็ตามมาแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สลัด อันนี้ก็ทีมสลัดเช่นเดียวกันใช่ไหม
ทีมเดียวกันค่ะ
ทีมเดียวกันนะคะ ก็หลายๆทีมนะคะ ทุกอย่างจุดไหนยังไม่เสร็จเราจะลงลุมกันเลยนะคะ ให้มันเสร็จแต่ละจุดนะคะ ให้มันเรียบร้อยแต่ละรายการนะคะ นี่ค่ะ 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 จุดข้าวน้ำข้าวก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็เช็ดกวาดทุกอย่างให้สะอาดเรียบร้อยจริงๆนะคะ เพื่อความสะอาดสุขอนามัยนะคะ นี่ก็เป็นจุดที่ทำแผนกอาหารถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ เรื่องความสะอาดเรานี่เป็นหลักเลยนะคะ สวัสดีค่ะแม่ อันนี้คือกับข้าวที่ให้กับพระที่ป่วยที่อาพาธใช่ไหมคะ หรือว่า
ช่างที่ทำสุด
อ๋อ นะคะ นี่นะ คือแม่ชื่ออะไรนะคะ
อะไร
แม่ไลนะคะ แม่ไลกับแม่จงแล้วก็ทีมแม่ๆนะคะ ตรงจุดนี้ก็คือแยกอาหารมาตักใส่ถุงเพื่อจัดใส่กับพระที่อาพาธแล้วก็แม่ชีที่ป่วยแล้วก็ช่างเนาะที่แจ้งมาตรงโรงครัวนะคะ นี่นะคะ ก็จะเตรียมแยกต่างหากไว้นะคะ อันนั้นก็จะเป็นจุดผักลวก แล้วก็ตรงนี้จงซีนสวัสดีค่ะแม่นางนะคะ แม่นางก็จะซีนนะ ก็จะซีนกับข้าวนะคะ นะคะ ทุกอย่างต้องสะอาดเห็นไหมคะต้องเช็ดให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่ค่ะ เช็ดให้เรียบร้อยนะ แม่พี่ไลนี่ก็จะเป็นจุดอันนี้ก็มาเป็นแรงกำลังเสริมเนาะทั้งทำผักแล้วก็ ขนเนาะ ก็เรียกว่าลำเลียงถาดอาหารขึ้นศาลาด้วยนะคะแม่พี่ไล <laughs> สวัสดีค่ะแม่พัดนี่นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นผักลวกนะคะร้อนยังไงร้อนอย่างนั้นนะคะตรงนี้นะคะร้อนจริงๆนะไม่ใช่พูดเล่นๆนะ ควันออกเลยนะคะนี่นะคะทีมผักลวกนะคะ นี่ไอยังร้อนอยู่เลยนะคะไม่ใช่เล่นๆนะคะนี่นะคะความร้อนไม่ใช่แบบ เย็นนะร้อนเลยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นจุดประกอบอาหารนะคะจุดประกอบอาหาร จุดประกอบอาหารนะคะนี่ก็จะไปเป็นภาพ โดยที่ว่า จุดไหนเสร็จแล้วแม่ก็เก็บของนะคะเก็บของเคลียร์เรื่องความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะนะคะกว่า เคลียร์เรื่องความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นภาพนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผักผลไม้เสร็จแล้วนะคะก็จะเคลียร์เข้า ที่เดิมนะคะนี่นะคะ สวัสดีค่ะแม่ทองสวัสดีค่ะเดินมาตากฝนสวัสดีค่ะแม่นุชอ๋อนี่แม่นุชนะไออะไรสลัดใช่ไหม นี่นะคะสวัสดีค่ะแม่หมวยนะคะ <laughs> นี่นะคะนี่ค่ะ <laughs> นี่ไปหมดแล้วนะอันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปกำลังไลฟ์อยู่นะคะ <laughs> นี่นะคะถ้าไม่มีรถมาก็คือเปียกอ่ะก็เปียกก็ขึ้นรถเนาะ นี่นะคะโอเคค่ะ ชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์บอกกล่าวเรื่องราวดีๆที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะมารผู้มีฤทธิ์คือความคิดของเรานะคะทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำนะคะ ไม่ชอบกูนั่นเป็นปัญหาของมึงนะคะ อะไรเนี่ยแม่ นะ ทุกข์ที่สุดจนสุดทุกข์จึงพ้นทุกข์นะคะนี่ทุกข์ที่ตัวเองจริงๆนะคะนี่นะคะสวัสดีค่ะ